สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดี้รับเข้าสู่ไอโอชาแนลนะฮะวันนี้นะผมจะมาอปเดตีข่าวสารในวงการแท็บเล็ตนะครับโดยี p เนี่ยผมจะมาพูดถึงแท็บเล็ตที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการของค่ายซียวมีนะฮะนั่นก็คือ Xiaomi Pad 6S Pro นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของแท็บเล็ตนี้นะครับฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กด Like กด Share กดเป็ l เพื่อนอาจผมนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูล,มลกันเลยครับไป ิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับผมสำหรับเสียลมี Pad 6s Pro นะฮะที่เปิดตัวมาพร้อมกับเสียลมี14 Ultra เองนะครับโดยรอบนี้นะครับผมมีการอัปเดตสเปคหลายๆอย่างนะครับผมให้ดีกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นหน้าจอนะครับชิปเซตนะครับผมรวมถึงแบตเตอรี่นะฮะที่รองรับการชาร์จใบสูงสุดถึง120วัตต์มาพร้อมกับฟังก์ชัน AI นะครับผมที่น่าสนใจในการเชื่อมต่อนะครับผมเพื่อให้ใช้งานบนไฟฟ้าได้อีกด้วยนะครับสำหรับเสียวมี Pad 6s Pro นะฮะจะมาพร้อมกับขนาดของตัวเครื่องอยู่ที่6.26มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่590กรัมนะฮะสําหรับวัสดุของตัวเครื่องนะฮะสําหรับหน้าจอนะผมจะเป็นกระจกหน้าจอของ Corning Gorilla Glass นะฮะสําหรับขอบและก็ฝาหลังของตัวเครื่องเนี่ยเป็นลูมิเนียมนะฮะสําหรับตัวเครื่องนะผมรองรับซิมนะฮะผมแล้วก็รองรับเครือข่าย 5G นะฮะนอกจากนี้นะผมตัวเครื่องยังรองรับปากกาสไตลัสนะครับผมที่เป็นแบบแมงกีติจ็ทครับรวมไปถึงนะผมยังรองรับคีย์บอร์ดด้วยนะฮะมาดต่อกันที่หน้าจอนะฮะสําหรับหน้าจอของ Xiaomi Pad 6S Pro นะฮะ จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด12.4นิ้วเป็นหน้าจอ iPad LCD นะครับพร้อมกับแบตเตอรี่เสเลยอยู่ที่หน่วย20เฮิรตรองรับ HDR10 นะครับ Dolby Vision HDR Vivid นะครับความสว่าง,งสูงสุดของหน้าจอนะผมจะอยู่ที่900นิตนะครับนอกจากนี้นะผมหน้าจอเนะี่ยยังรองรับหน้าจอ12บิตด้วยนะครับสำหรับความละเอียดของหน้าจอนะผมระดับ 3K อัตราส่วนหน้าจอนะครับผมจะอยู่ที่3:2ต่อความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่294 PPI นะครับ สำหรับตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android ว4นะครับครอบทับด้วย Hyper OS โอเอเลยนะครับสำหรับชิปเซตนะผมเลือกใช้ชิปเซตตัวแรงของ f คลปเปอร์ดานะฮะซึ่งเป็นเวอร์ชั่น8 Gen 2นะครับบนสถาปัตยกรรมระด,มดับ4นาโนเมตร CPU Octa Core นะฮะซ p u จะเป็นของไอโน่740นะครับตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถใส่ Micro SD card เพิ่มได้นะฮะสำหรับความจุภายในของตัวเครื่องนะผมมีทั้งหมด4ขนาดให้เลือกนะฮะโดยรุ่นแรกนะผมจะเป็น RAM 8รอม256นะฮะร,รุ่นต่อมมานนะะผจะเป็ RAM 12 256 อีรุ่นหนะ้ผน 12, นะะนาผมจะเป็นรุ่น12รอม5 2กิกะไบต์นะฮะส่วนรุ่นท็อปมากผมจะเป็นรุ่น16รอมหนึ่งเทรบนะครับโดยรอมเนี่ยจะเป็นแบบ UFS 4.0นะฮะมาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสหรับกล้องหลังของ Pad 6s Pro นะฮะจะมาพร้อมกับกล้องหลังคู่แบบ Dual Camera ดูความละเอียดของกล้องหลังนะผมจะอยู่ที่5 0ซนเมพิกเซลค่า F จะอยู่ที่1.8นะครับรองรับระบบ PDF ส่วนอีกกล้องนะผมจะเป็นกล้องเล็บความละเอียดจะอยู่ที่2เมกะพิกเซลค่า F อยู่ที่2.4นะฮะ กล้องหลังนะผมสามารถถ่ายวดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 4K 60เ mm ฟรมเลยแล้วก็พันแ p 60เฟรมเลยนะฮะส่วนกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดมาสูงถึง32เมกะพิกเซล์ค่า s จะอยู่ที่2.2นะฮะกล้องหน้าเนี่ยสามารถถ,ถ่ายวดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่1 0 8 0 p 30เฟรมเลยนะครับนอกจากนี้นะครับผมในการใช้งานวิดีโอโคอลของกล้องหน้านะฮะจะมีไฟแช้งเตือนเอาไว้นะครับว่าเราเนี่ยกำลังใช้กล้องอยู่อีกทั้งนะฮะยังมีเซ็นเซอร์นะครับช่วยตรวจจับนะครับว่าเราเนี่ยกำลังใช้หน้าจออยู่หรือไม่ ถ้าไม่ใช้นะครับผมตัวเซนเซอร์จะวจ,จับแล้วก็จะล็อกหน้าจอให้เราอัตโนมัติมาดูต่อที่ลำโพงนะฮะสำหรับรลำโพงของ Xiaomi Pad 6s Pro นะฮะจะมาพร้อมกับลำโพงสเตอริโอทั้งหมด6ตัวนะฮะรองรับเสียงแบบ Dolby Atmos ตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบจะแถมชุดห้า 5. 5. มาให้นะฮะสำหรับ WiFi นะผมรองรับ WiFi เวอร์ชันสูงสุดที่ WiFi 7นะครับ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน5.3สรับอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะจะเป็น USB Type C เวอร์ชัน3.2 Gen1 นะครับ สรับเซอร์สเกลไลน์นึ่งมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณราคาของตัวเครื่องสำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความสุงแบตเตอรี่มาอยู่ที่1 ah น0่งหมื่นลอะฮะรองรับการชาร์จไรสูงถึง1 2 0รวัตต์เรทีวนะฮะนสเปคบอกว่านะฮะชาร์จสิบนาทีนะผมจะได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มาอยู่ที่45%และเปอร์เซ็นต์ชาร์จเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ,ะผมใช้เวลาเพียง3ามิานาทีเท่านั้นสีที่เปิดตัวนะฮะผมมี3สีที่การับได้แก่แบล็คบลูและก็ ใช้เป็นรุ่นนี้นะผมสามารถเสียบไปที่ช่องวางบริเวณด้านหลังบอกคนขับนะฮะใช้บริสารตอนหลังนะฮะสามารถเชื่อมต่อและควบคุมระบบต่างๆรถได้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเพลงเปิดแผ่นที่นะฮะเพื่อช่วยดูทางนะผมได้เหมือนกันใช้จอกลางของตัวรถนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะผมยังสามารถชาร์จนะผมแล้วก็เล่นอินโฟเทนเมนต์ต่างๆได้อีกด้วยนะครับแคาดว่านะครับผมน่าจะใช้ได้เฉพาะรถยนต์ของทางค่ายเซอร์มีเท่านั้นนะครับสำหรับค่ายที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับสำหรับรุ่นแลมปแปดรำสองร้อยห้าสิบหกนะฮะราคาเมาื่อตีเป็นไทยจะอยู่ท 1, 6, ที่บา ส่วนนุ่นท็อปนะครับผมอย่าง RAM 16ร o m หเทอร์บรท์นะฮะนะครับรมัดจีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่22,500บาทนะครับส่วนอุปรกรณ์เสริมนะผมจะขายแยกนะครับโดยไม่พิมพ์ไม้สายนะผมจะขายแยกเนี่ยราคารับมัดจีเป็นเงินไทยอยู่ที่3,300บาทนะฮะแล้วก็ประกาศสายลัดเนี่ยจะขายแยกนะครับผมราคามัดจีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 2,500บาทน,นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Xiaomi Pad 6S Pro นะครับแท็บเล็ตสเปคแรงนะครับผมแล้วก็หน้าจอใหญ่รุ่นล่าสุดจากค่าย Xiaomi นะครับอันนี้ก็ต้องรออีกทีนะครับผมว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้ครับผมจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะฮะสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับว่า The c o n v าวสาร i o n เป็น EP หน,น้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย